พยายามที่จะ บอกว่าไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล แล้วก็จะพยายามปัดความรับผิดชอบตรงนี้ ไปให้ทางสวนะครับ เออทีนี้เนี่ยถ้าเราประเมินท่วงทำนองที่สวได้แถลงมาเนี่ยมันก็คาดการณ์ได้ไม่ยากว่าพรบฉบับนี้เนี่ยมันก็คงจะไม่ผ่าน วุฒิสมาชิกในวันที่สิบเอ็ด แต่ว่าการที่ไม่สวไม่ผ่านพรบฉบับนี้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าไอ้พรบฉบับนี้จะตกไปนะครับ ยังอยู่ในสภา นะครับพรบฉบับนี้ยังอยู่ในสภา เป็นเวลาหกเดือนหลังจากหกเดือนนั้นเนี่ย ทางสสก็สามารถหยิบขึ้นมา พิจารณาอีก แล้วก็สามารถที่จะลงมติยืนยันก็ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ร่างพรบฉบับนี้เนี่ยก็ ยังไม่ตาย ในสภาแต่อาจจะตายทางการเมืองอย่างที่อาจารย์บรรเจิดว่านะครับ ทีนี้ ถามว่านอกจากพรบ ร่างฉบับนี้ที่เราเรียกว่าฉบับสุดซอยเนี่ยมันยังมีพรบนิรโทษกรรมฉบับอื่นอีก ที่อยู่ในสภา อีกประมาณ สี่ห้า ฉบับ ในนามของพรบปรองดองบ้าง ในนามของอื่นๆบ้าง และรวมทั้งการที่เมื่อวันก่อนคุณเฉลิมก็ออกมาแถลงอีกว่าถ้าพรบฉบับนี้ไม่ผ่าน ก็จะเสนอเข้าไปใหม่ คราวนี้เสนอให้นิรโทษเฉพาะคุณทักษิณกับบรรดา แกนนำเสื้อแดงทุกคนยกเว้นคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพ นะฮะนี่ก็จะหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์ ของเอ่อการที่วุฒิสมาชิกยับยั้งพรบครั้งนี้เนี่ย มันจึงไม่เป็นสถานการณ์ที่เป็นหลักประกันให้กับสังคมไทยได้เลย ว่ารัฐบาลแล้วก็ ผู้แทนราษฎร ชุดนี้นะครับรวมทั้งวุฒิสมาชิกที่สนับสนุนรัฐบาลจะไม่หยิบยกพรบนิรโทษกรรมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเข้ามาอีก นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การต่อสู้ ในแง่ของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ ในแง่ของพรรคประชาธิปัตย์เท่าที่ประกาศมาเนี่ย เขาก็บอกว่าจะ ยกระดับการต่อสู้ในเรื่องของการเรียกร้อง ให้ทางรัฐบาลเนี่ยถอนร่างพรบทั้งหมดออก นั่นก็คือในระดับของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่ามันเป็นนัยยะในการเชื่อมโยงระหว่างการ ยับยั้งพรบ สุดซอยเนี่ยนะครับไปสู่พรบอื่นๆที่สุดซอยบ้างไม่สุดซอยบ้างหรือพรบใหม่ๆนะครับ หรือรวมทั้งอาจจะให้รัฐบาลแถลงอย่างชัดเจนหรือให้พรรคเพื่อไทยแถลงอย่างชัดเจนว่าจะไม่นำพรบในลักษณะนี้เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นลักษณะของการต่อสู้นั้นเนี่ย มันก็ยังคงต่อสู้ในสภา นะครับใน <coughs> ในจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ แต่ว่าในแง่ของภาคประชาชนนั้นเนี่ย <coughs> เราก็มองว่าเราก็มองอย่างชัดเจนนะครับ <coughs> ภาคประชาชนก็มองอย่างชัดเจนว่า ขณะนี้ ร่างพรบ นิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ยได้ออกมาแล้วจากสภาผู้แทนราษฎรจำนวนสามร้อยสิบคน สามร้อยสิบคนนี้ได้แสดงเจตนารมณ์ได้กระทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าให้การสนับสนุน ร่างพรบฉบับนี้ ซึ่งอย่างที่ท่านทั้งหลาย ก็ได้ฟังไปแล้วนะครับว่าร่างพรบฉบับนี้เนี่ยมันขัดหลักการอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นสสทั้งหมด สามร้อยสิบคนเนี่ยได้กระทำผิดสำเร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องผิดชอบต้องรับผิดชอบ การกระทำทางการเมืองของตัวเอง ที่สร้างค่านิยมที่ไม่ดี ให้กับสังคมไทย นะครับ ต้องรับผิดชอบตรงนี้นะครับที่ทำให้สังคมไทยต้องเกิดความสั่นคลอนและก็ไร้เสถียรภาพ สามร้อยสิบคนนี้ต้องรับผิดชอบนะครับ ทีนี้นอกจากสามร้อยสิบคนตรงนี้ต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ย ก็คงจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ ก็เพราะว่า ในระบบรัฐสภาเนี่ย ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่แบ่งแยกกันอย่างที่คุณยิ่งลักษณ์เข้าใจ นะครับคุณยิ่งลักษณ์แกก็จะเข้าใจผิดอยู่เรื่อยนะครับ ระบบรัฐสภานั้นเนี่ย ฝ่ายนิติบัญญัติเป็น องค์กำเนิดของฝ่ายบริหาร นะครับและฝ่ายบริหารก็สามารถ ชี้นำฝ่ายนิติบัญญัติผ่านการประชุมพรรค ในฐานะที่เป็นสส ดังนั้นเนี่ย ฝ่ายบริหารนายกรัฐมนตรีก็หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้ นะครับต้องรับผิดชอบกับการกระทำ ที่ผิดสำเร็จแล้วนี้ด้วยในฐานะที่เป็นผู้ให้การสนับสนุน ร่างพรบฉบับนี้นะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลและก็ สภาผู้แทนราษฎร สามร้อยสิบคนก็หมดความชอบธรรมใดๆที่จะเป็นทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชน ซึ่งจะต้องออกกฎหมาย ถ้าเป็นตัวแทนประชาชนนะครับก็ต้องออกกฎหมายที่เป็นธรรม ที่มีความยุติธรรม แต่อันนี้ออกกฎหมายในลักษณะที่อธรรมและก็สร้าง ความเสียหายให้กับสังคม จึงจำเป็นจะต้อง ให้ภาคประชาชนทั้งหลายเนี่ย ก็ได้ตระหนักถึงประเด็นนี้เหล่านี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะฝากไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ ว่า ให้ถอนอย่างเดียวเนี่ยคงไม่พอก็คงจะต้องเรียกร้องให้สสที่ลงมติเหล่านี้แสดง ความรับผิดชอบทางการเมืองด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย ในแง่ของภาคประชาชนเนี่ยนะครับ เเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่ารากเหง้าที่เป็นรากฐาน ที่มาของสสเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าสสชุดนี้เนี่ยจะแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออก ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่เราก็จะได้สสชุดเดิม ที่ใกล้เคียงกับเดิมเนี่ยที่มีกระบวนทัศน์มีความคิดแบบเดิมเนี่ยเข้ามาอีก ดังนั้นปัญหาของสังคมไทยเนี่ยมันจึงเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องอย่างไม่หยุดหย่อนสักทีหนึ่ง นะครับ ปัญหามันปะทุขึ้นวันนี้ต่อไปอีกปีข้างหน้าหกเดือนข้างหน้ามันก็จะปะทุขึ้นมาอีกตราบใดที่โครงสร้างทางการเมืองยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ดังนั้นภาคประชาชนก็ไปไกลกว่าก็เลยจำเป็นที่จะต้องชูธงในเรื่องของการปฏิรูปทางการเมืองเพื่อทำให้เกิด องค์ประกอบในโครงสร้างการเมืองใหม่ เกิดกระบวนทัศน์ใหม่ทางการเมืองที่จะนำพาสังคมไทย ไปสู่ประชาธิปไตย อย่างแท้จริงนะครับ แต่ว่าในสถานการณ์ในใน ในระหว่างนี้เนี่ย คือต้องยอมรับความเป็นจริงอันหนึ่งว่า กลุ่มคนที่ออกมา แสดงพลังคัดค้านซึ่งคล้ายๆกับเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาเลยนะครับในกรณีแบบนี้นะฮะที่ออกมาทุกทุกภาคส่วนนะครับ ออกมาณที่เป็นจุดที่เป็นตัวกระตุ้นก็คือร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ ส่วนการยกระดับทางความคิดของประชาชนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับทางความคิดในเรื่องของการที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลและก็บรรดาสสที่ยื่นร่างพรบฉบับนี้เนี่ยถอนออกไปทั้งหมดนะครับ จะไปถึงระดับนั้นได้หรือไม่เนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ในจังหวะถัดไปในการชุมนุมของภาคประชาชนฝ่ายต่างๆหรือจะ ยกระดับขึ้นไปสู่การที่จะกดดันให้สสที่ลงมติ และรัฐบาลต้องรับผิดชอบโดยการลาออกหรือการกระทำในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหรือไม่ นั่นก็เป็นอีกระดับหนึ่งมันเป็นมันเป็นจังหวะก้าวและขั้นตอนการสะสม ความรู้ของประชาชนนะครับว่าความรู้และจิตสำนึกของประชาชนว่าณจากจุดเริ่มต้นที่คัดค้านพรบนิรโทษกรรมเนี่ยจะนำไปสู่ถึงขนาดที่มองทะลุไปถึงโครงสร้างการเมืองหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ
มิใช่เพียงแค่หยุดร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม หากยังต้องทำลายการรวมศูนย์ผูกขาดอำนาจทางการเมืองโดยพรรคการเมืองนายทุน ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น การที่พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลได้มีมติบังคับให้สมาชิกของพรรคการเมืองมีมติผ่านร่างพระราชบัญญัติอันขัดกับรัฐธรรมนูญ หลักการนิรโทษกรรม หลักการแบ่งแยกอำนาจ และหลักการสากลของอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิกอยู่ด้วย การกระทำของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลดังกล่าวย่อมแสดงให้เห็นถึงการขาดความชอบธรรมทางการเมือง ในอันที่จะใช้อำนาจรัฐเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวมต่อไป เพราะการกระทำเช่นนี้ถือได้ว่าเป็นการทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน ดังนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบผ่านร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวจักต้องรับผิดชอบต่อการกระทำดังกล่าวต่อไป สปทสองห้าหกเห็นว่าปัญหารากฐานของบ้านเมืองอยู่ที่ระบบเผด็จการโดยพรรคการเมืองนายทุนในระบบรัฐสภา และการกระทำของรัฐบาลพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลดังกล่าวได้หมดความชอบธรรม ที่จะใช้อำนาจในนามของประชาชนต่อไป ด้วยเหตุนี้การต่อสู้ของประชาชนในครั้งนี้นอกจากหยุดยั้งร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ยังต้องชูธงเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยอย่างครอบคลุมทั่วด้าน พี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งมีประสบการณ์จากการต่อสู้เคลื่อนไหวในอดีต ได้ตระหนักแล้วว่า ลำพังการเปลี่ยนผู้บริหารประเทศโดยไม่เปลี่ยนโครงสร้างอำนาจใหม่ ไม่อาจแก้ปัญหาของประเทศไทยได้ ดังนั้นธงชัยของการต่อสู้ของประชาชนในการคัดค้านพรบนิรโทษกรรมคือการไขกุญแจสู่การปฏิรูปประเทศไทย สปทสองห้าหกเสนอเป้าของการปฏิรูปประเทศไทยคือสร้างประเทศไทยสู่สังคมที่เป็นธรรม ประชาชน มีความมั่นคงและเป็นสุข หลักนโยบายพื้นฐานระยะเร่งด่วนในการปฏิรูปประเทศ แปด ประการดังนี้ หนึ่ง ปฏิรูปการเมืองโดยปฏิรูประบบรัฐสภาเปลี่ยนจากสภาของนักการเมืองนายทุนให้เป็นรัฐสภาที่เป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง โดยกำหนดให้มีการเลือกตั้งตัวแทนประเภทกลุ่มอาชีพเป็นผู้แทนในสภาผู้แทนราษฎร พร้อมกับสร้างความเข้มแข็งของระบบการตรวจสอบจากองค์กรอิสระและภาคประชาสังคม สอง ปฏิรูปความเป็นธรรมในทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างหลักประกันการแข่งขันเสรีและเป็นธรรมโดยคุ้มครองและสนับสนุนแก่ธุรกิจขนาดกลาง ธุรกิจขนาดย่อมและวิสาหกิจชุมชนให้สามารถแข่งขันได้ สาม ปฏิรูปภาคเกษตรกรรมโดยส่งเสริมการพัฒนาการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งสร้างหลักประกันให้ครอบครัวเกษตรกรมีที่ทำกินอย่างพอเพียง สี่ ปฏิรูปภาคแรงงานสร้างหลักประกันคุณภาพชีวิตสวัสดิการแก่ผู้ใช้แรงงาน และการปฏิรูปกองทุนประกันสังคม เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้แรงงานและแรงงานนอกระบบ ห้า ปฏิรูปการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้มีการใช้การดูแลการรักษาการจัดการและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเป็นไปอย่างสมดุลและยั่งยืน โดยคำนึงถึงหลักการร่วมกันของชุมชนและธรรมชาติ หก ปฏิรูประบบพลังงานของประเทศ โดยการปรับโครงสร้างการกำกับการจัดการพลังงานให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับประเทศชาติ ชุมชนและท้องถิ่นอย่างเป็นธรรม และประชาชนได้ใช้พลังงานในราคาที่สมเหตุผล เจ็ด ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม โดยปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะการจัดองค์กรของตำรวจ และอัยการเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชน รวมทั้งสร้างกลไกมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน โดยมีการส่วนร่วมของภาคประชาชน และประการสุดท้ายปฏิรูปการกระจายอำนาจ เพื่อให้อำนาจในการตัดสินใจในระดับพื้นที่เป็นอำนาจของประชาชนและท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อสนองตอบต่อการแก้ปัญหาในพื้นที่